สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปลองกันต่อที่ ด่านลูกบาศก์เวทมนต์หกนะครับ ขอลองรอบเดียวนะครับ ถ้าชนะก็ชนะ ถ้าแพ้ก็แพ้ไปเลยแล้วกันนะครับ ก็จากคลิปเมื่อกี้ผมว่าผมก็ยังย้อนพอย้อนกลับไปดูแล้วก็ยังรู้สึกผิดพลาดตรงที่ว่าเราเราควรที่จะอัพแร่ก่อนนะครับ ดูซิว่าจะช่วยไหมนะครับ อมตะ ลมอมตะพัดน้ำแข็งไฟนะครับ ขอเลือกเพื่อนสักนิดนึงนะครับผม เอานี่ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เมื่อกี้แร่มันขาดนะครับ จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าใครเห็นก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ แร่มันขาดผมก็เลยส่งทีมไม่ออกใช่ไหมคราวนี้เราล่ะปึ๊บ ดูดิมันแตกไหมป้อมแรกเนี่ย โอ้โห ไม่แตกนะครับผม แตกครับ แต่ก็เท่านั้นครับ <laughs> ก็เท่านั้นนะครับผม <laughs> เหมือนเดิม โอเค สิบห้าขนนกนะครับ สำหรับหนูทดลองอย่างผมก็ ถ้าใครอยากลองก็เข้าได้นะครับ <laughs> ก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ก็คลิปนี้ถ้าใครชอบ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันได้นะครับ ก็วันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม